Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องของRetail Supply Chain กันนิดนึงนะฮะคือตอนนี้เนี่ยจริงๆบอกว่าหนึ่งใน ธุรกิจที่สำคัญมากเลยก็คือธุรกิจที่ ส่งร้านค้าที่ส่งขายอาหารเครื่องดื่มและอุปกรณ์จำเป็นต่างๆในการดำรงชีพของพวกเราในตอนนี้นะครับ อันนี้รวมไปถึงร้านที่ขายยา ด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมเอาบทความจาก McKinsey นะครับ ชื่อว่า Five Actions Retail Supply Chain Can Take to Navigate the Coronavirus Pandemic นะฮะคือเราต้องบอกจริงว่า ต้องใช้คำว่าSupply Chain ของช่วงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนหลักๆเนี่ยมันก็มาจาก พฤติกรรมผู้บริโภคด้วยนะครับแล้วมันก็เปลี่ยนมาจากตัว supply demand เองด้วยนะฮะ บทความนี้เขียนโดย partner 5 ท่านนะครับจากMcKinsey นะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะฮะ เริ่มต้นอย่างนี้ครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ย retailer ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะฮะในการที่จะ ทำให้ shelf ในร้านเนี่ยมีสินค้าที่ลูกค้าต้องการในขณะเดียวกันก็อาจจะจำเป็นต้องลดพื้นที่ shelf สำหรับสินค้าที่ลูกค้าไม่ต้องการเพราะ ความต้องการสินค้าในแต่ละประเภทเนี่ยมันถูกสวิงใหม่หมดเลยจากการเกิดขึ้นของโควิด -19 นะฮะ Product ที่เพิ่มขึ้นแบบมโหฬารเลยนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คืออาหารนะครับพวกสินค้ากลุ่มที่ใช้ในบ้านนะฮะ household product ทั้งหลายทั้งเครื่องทำความสะอาดอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะฮะแล้วก็ personal care product ไม่ใช่เฉพาะสบู่หรือแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะฮะนี่พูดไปถึงเรื่องของผ้าอ้อม แชมพู โฟมล้างหน้าอะไรพวกนี้นะฮะเพิ่มหมดเลยนะฮะเพิ่มหมดเลยนะครับ แต่ว่า product ประเภทที่เป็นแฟชั่นนะฮะ product ประเภทเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะหรือเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยนะครับก็ลดลงนะฮะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ McKinsey ไปทำ survey ครับน่าสนใจนะฮะ survey ที่ McKinsey ทำเนี่ยไปถามคนที่อิตาลีสเปนอังกฤษแล้วก็ อเมริกานะฮะว่าความตั้งใจที่จะใช้เงินในระยะเวลา2สัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ยนะครับในรายงานฉบับนี้ออกมาเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ ความตั้งใจที่ใช้เงิน2สัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ยจะใช้ในเรื่องอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะฮะ ของที่เขาบอกว่าจะใช้เพิ่มขึ้นก็คือตระกูล grocery ทั้งหลายนะครับ จะใช้เพิ่มขึ้นประมาณสัก ผมรวม 4 ประเทศแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเลยเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณสัก 10-20% นะครับQuick Service Restaurant นะครับพวก fast food ต่างๆเนี่ยใช้ลดลงประมาณ 50%นะครับ ร้านอาหารเลยที่เป็นร้านอาหารแบบ อาหารจากร้านอาหารดีๆเลยเนี่ยนะครับตั้งใจจะใช้ลดลง 80%นะครับ รองเท้านะฮะ ตั้งใจใช้ลดลง 65%เสื้อผ้า ประมาณ 65% นะครับจิวเวลรี่ 65% accessory ต่างๆนะฮะประมาณ 75% แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเนี่ยลดลง 75%พูดง่ายๆคือนอกจากอาหารและของจำเป็นแล้วจริงๆเนี่ยที่เหลือนี่ลดหมดนะครับดังนั้นคำถามก็คือว่า Supply Chain จะต้องปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับ McKinsey บอกว่ามี 5 เรื่องครับ เรื่องที่1เนี่ยต้องคุยกับ supplier ก่อนนะฮะ supplier ของของเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ในของหมวดที่จำเป็นเนี่ยอาจจะต้องประชุมกันรายวันเลยตอนนี้นะครับปกติ กับ supplier ไม่ค่อยน่าจะน้อยที่ประชุมกันถึงขั้นว่ารายวันทุกวันนะฮะหรืออาจจะต้องหลายครั้งต่อหนึ่งวันด้วยซ้ำเป็น strategic meeting ไปเลยนะครับต้องมาดูว่าอะไรบ้างที่มัน เคยเปลี่ยนนะฮะโดยเฉพาะตระกูล CPG ก็คือ Consumer Package Goods เหล่านี้นะครับ อันที่สองเขาบอกว่ามันต้องลด variety ของ product ลงนะซึ่งอันนี้เราเห็นในหลายประเทศแล้วนะครับ รายงานฉบับก่อนของ McKinsey ที่ผมจำไม่ผิด 16 มีนาคมของเรื่องโควิด -19 ก็พูดประเด็นนี้บอกว่าสมัยก่อนขายพาสต้า 30 อย่าง ตอนนี้ลดเหลือ 4 อย่าง 5 อย่างพอนะฮะลด variety ของ product เอาเฉพาะตัวที่ขายดีๆมานะฮะ เจรจาเรื่อง payment term นะครับ payment term คราวนี้อาจจะต้องจ่ายกันเป็น installment หรือยังไงนะฮะต้องเจรจาเพราะว่าแน่นอนว่าการรักษาเงินสดสำคัญนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าต้อง ประสานงานนะฮะแลกเปลี่ยนข้อมูล ประชุมกันอย่างเดียวจะไม่พออาจจะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลตัวเลขให้กับซัพพลายเออร์อะไรที่มันเคยเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากให้นะฮะสมมติว่าเราเป็นร้านค้าไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ยนะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าซัพพลายเออร์เขารู้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ รอดกันทั้งคู่นะฮะแล้วก็ขายของได้ด้วยนะครับ อันที่สองคือจะกลุ่ม merchandising นะฮะเพราะกลุ่ม merchandising เนี่ยต้อง revise plan ทั้งหมดเลยนะฮะไอของเดิมที่เคยมีเนี่ยก็ ต้องคิดใหม่หมดเลย แล้วก็ แน่นอนนะฮะต้องเลือกของที่เป็น category ที่อยู่ใน high demand ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอะไรมี high demand บ้างนะครับ หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆกับ 15 ร้านอาหารดังจาก CRG Delivery สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร 1312 CRG we serve the best food for you มันจะมีถ้าเกิดเป็นร้านค้าที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีอัลกอริทึม ในการส่ง สินค้าอยู่นะฮะว่าที่ไหนควรจะต้องส่งอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าอัลกอริทึมอันนี้อาจจะต้องถูก override ตอนนี้นะครับเราก็ส่งสินค้าแต่ละประเภทไปในพื้นที่ที่ต้องการจริงๆนะฮะ อันที่3ก็คือว่า product อะไรที่ดูท่าเราไม่ได้จะขายดีเนี่ยอย่าสั่งมาเพราะต้องเก็บเงินสดไว้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันต้องคาดการณ์ได้ว่า ทุกๆประมาณสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยต้องมานั่งคิดว่าสัปดาห์ต่อไปอะไรจะเริ่มกลับมาขายดีมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยในประเทศจีนเนี่ยนะครับสิ่งที่กลับมาขายดีคือสกินแคร์ครับ นะฮะสกินแคร์เนี่ยเริ่มกลับมาขายดีคนเริ่มรู้สึกว่าเริ่มหายตื่นตกใจจากเรื่องไวรัสก็อยากจะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะฮะ distribution นะครับ distribution บอกว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับกลุ่ม retail เนี่ยนะครับต้อง retain employee นะฮะ แล้วก็ แต่อาจจะต้องมีการ relocate คนใหม่นะเอาคนไปไว้ในพื้นที่ที่มี demand สูงๆนะครับแล้วก็บอกในนี้นะครับ กรณีคนไม่พอนะฮะต้องจ้างคนเพิ่มหรือเพิ่มเงินเดือนพนักงานด้วยนะฮะ อันที่3ก็คือ ให้รักษาความสะอาดและกระบวนการการทำงานให้สะอาด มากๆเพราะถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อแล้วมันติดเชื้อขึ้นมามันต้องปิดศูนย์ distribution center อันนั้นเลยเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ ลองไปรื้อระบบ e-commerce ของตัวเองดูว่ามันประสิทธิภาพดีไหมสั่งยากไหม retail chain จำนวนมากซูเปอร์มาร์เก็ตจำนวนมากเลยนะครับE-commerce ที่ทำอยู่ก่อนหน้าจะมีโควิดเนี่ยทำเป็นแค่แบบ ใช้คำว่า good to have แล้วกันนะก็คือมีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูว่าระบบมันดีหรือเปล่าใช้งานง่ายไหม drop off rate เยอะไหมนะฮะ ลูกค้าเข้ามาแล้วออกเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมเองก็พยายามจะรื้อเรื่อง drop off rate นี่ของเว็บตัวเองอยู่เหมือนกันนะฮะ Logistics นะฮะ Logistics เป็นข้อที่4นะฮะที่ McKinsey บอก Logistics ก็ต้องบอกว่า แน่นอน อะไรที่มันเป็นของที่เป็น high demand ก็ต้องส่งเอาปรับ capacity ไปตรงนั้นเยอะๆนะฮะ ปรับระบบการส่งของนะของบางคนจากบาง supplier ส่ง direct ไปที่ store เลยได้ไหมไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์กระจายสินค้าแบบสมัยก่อน นะฮะ แล้วก็ลองหาวิธีการน่ะคือตอนนี้เขาบอกว่าระบบโลจิสติกเนี่ยต้องมารื้อวิธีการกันใหม่ กระบวนการที่เคยใช้อยู่เนี่ยลองเปลี่ยนดูซิว่ามันอาจจะปรับกระบวนการบางอย่างที่เอาไป ลดหรือเอาไปทอนให้มันง่ายขึ้นได้ไหมอะไรที่มันวุ่นวายก็ลองดูว่าจะเอายัง เปลี่ยนวิธีการได้ไหมนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคน open มากๆกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ สำหรับ product ที่มัน critical จริงๆเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าควรจะมี direct channel เป็นเขาใช้ว่า private fleet ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราส่งของเราจะส่งของมารวมๆกันใช่ไหมแต่ว่าของบางอย่างที่มันแบบ พิเศษจริงๆนะฮะอย่างสมมติว่า อย่างเมืองไทยอาจจะเป็นพวกอาหารกระป๋องหรือมาม่าหรือทิชชู่หรืออะไรประมาณสมมติประมาณนี้นะฮะก็จะต้องมีเหมือนกับ delivery channel แยกของตัวเองเลยในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลานี้นะฮะ ส่วน fulfillment นะครับเขาบอกว่าพวก same day กับ next day delivery เนี่ย ปกติมันจะต้องมีกฎอะไรเยอะแยะเต็มหมด เช่นอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนู่นนี่เขาบอกให้ relax requirement เลยนะฮะเช่นอาจจะ same day delivery หมดเลยนะแล้วก็ อันเนี้ยจะช่วยนะครับ เรื่องของ routing นะฮะ ต้องทำให้ดี delivery slot ต้องทำให้ดีนะฮะเพราะว่าความต้องการมันสูง คนที่ชนะเรื่องนี้เนี่ยนึกถึงสมัยก่อนเนี่ยคนที่ทำเรื่อง routing ดีๆ เก่งๆเนี่ยนะครับก็จะมาชนะตรงนี้เพราะว่า cost มัน save ได้เยอะนะฮะ เราก็บอกว่าอย่าลืมใส่ order maximum ด้วย เพราะว่าระวังการกักตุนนะฮะ แล้วก็ พยายามให้ลูกค้ามี option ในการคืนที่มันไม่ยากจนเกินไปนัก แม้ว่าในช่วงเวลานี้ก็ตามนะครับ นี่คือ5ข้อ McKinsey นะครับ Supplier Merchandising Distribution Logistics แล้วก็ Fulfillment นะครับ อันนี้ผมคิดว่าปรับใช้ได้กับธุรกิจ Retail ตอนนี้ ร้านค้าต่างๆ ตอนนี้เรียกว่าเป็น จุดสำคัญจริงๆนะครับที่ให้ประชาชนดำรงชีวิตอยู่ได้นะฮะออกไปซื้ออาหารออกไปซื้ออะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็นอกจากจะช่วยให้ร้านค้าเนี่ยมีกำไรเราด้วยนะครับ ก็ยังจะทำให้ทรัพยากรถูกใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดด้วย เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast นะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast. Continue with your mission.